และแท่งต่อมานะคะ จะบอกเลยว่าแท่งเนี้ยส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะ ทุกคนคะตอนนี้ต้องเริ่มลงได้แล้วนะคะ ลงสี
วันนี้เราก็จะมาทำ
วาดมันทานมัน EP ที่
เจ็ดแล้วเหรอ
7แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
กติกาของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ใครวาดเหมือนที่สุดก็จะได้กินไป ไอติมแท่งนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่แบบดูแลรักสุขภาพนะ ใช่ ลักษณะนะคะจะเป็นสีม่วง รู้ไหมรู้ไหม
สีม่วงเหรอ
ใช่ สีม่วงต้องเป็นอะไร
บลูเบอร์รี่ใช
ไม่
บลูเบอร์รี่
ใช่
อ้าวอะไรอ่ะสีม่วง
ไม่ใช่ค่ะสำหรับแท่งแรกนะคะของเราก็คือลาฟุตต้าโยเกิร์ตเกรฟมีใคร
เกรฟก็องุ่น
เกรฟองุ่น
องุ่น
ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ค่ะ
พร้อมแล้ว
อ้าวพี่ตองไม่เริ่มเหรอคะ
ติมอุ้ย
อุ๊ยอะไรพี่ตองพี่ตอง
หัก สีหักโอ้
ใช้ดินสอวาดก่อนได้นะคะ
โอ้ยโดนของเปลี่ยนแล้ว
ดูของน้ำเพชรนะคะทุกคน โอ้โหตอนนี้นะคะน้ำเพชรวาดโครงแล้วค่ะทุกคน
อืม
ของพี่ต้องล่ะ
อันนี้เป็น
พี่ต้องคืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะทุกคน
ไอไอติมไอติม
คือไอติมนะคะ
มองว่าเป็นไอติมนะมันคือศิลปะ
อ๋อคือศิลปะทุกคนคะตอนนี้ต้องเริ่มลงได้แล้วนะคะลงสีเพราะว่าเหลืออีกแค่15 วิพี่ต้อง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่นะคะของน้องเพชรอุ้ยน้องเพชรลงสีได้เหมือนมาก4 3 2 1หมดเวลา ตอนนี้นะคะไอติมเราก็ได้ส่งตรงมาจากตู้เย็นแล้ว
แต่ว่าผมจะมาจากประเทศอื่นไม่อะ
โอ้
นี่เราจะให้ทุกคนดูกันก่อนนะคะว่าไอติมที่เราให้ทุกคนวาดคืออันนี้เปิดภาพพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3ทุกคนดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า มันไม่ใช่อ่ะพี่ต้อง
ใช่ อันนี้มันวานิลา
คนละสีเลยของเราเป็นสีม่ว่งนะอันนี้จะเป็นออกแบบเนื้อชมพูชมพู
ใช ใช่
แล้วไปดูของน้องเพชรถึงน้องเพชรจะระบายสีไม่เสร็จนะคะทุกคนแต่ว่า นี่สีเขาได้
ครับถูก
สีเขาใช่สีเขาถูกเพราะฉะนั้นไอติมแท่งนี้ก็จะเป็นของน้ำเพชรค่ะ
โอ้ โห
ว้า
เพื่อสุขภาพ
ว
โอ้น้ำเพชรวาดเหมือนมากเลย
ใช่
เฮ้ยไม่เหมือน
<laughs> มาละลายหรือเปล่า
ด้ามไม่เหมือนครับน้องๆด้ามมันหาย
เฮ้ยอะไรคะ โอ๊ย
<laughs> มันละลายแล้ว
อย่างนี้
อืม อื้อหือน้ำลายไหลเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อือหือ
อุ้ยมันหอมองุ่นมากเลยอะทุกคน
กินนะ
งั้นเดี๋ยวเราให้น้ำเพชรกินก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปรูปที่2กัน
รูปที่สอง
และแท่งต่อมานะคะจะบอกเลยว่าแท่งเนี้ยส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะ มีใครเดาออกไหมคะว่าจะวาดอะไรแท่งต่อไป
อืม
ไม่รู้เลยเหรอ มันจะเป็นลูกกลมๆดื๋ย
เหมือนซาลาเปาไหม
ๆอะไร ใช่ใช่นึกถึงญี่ปุ่นต้องนึกถึงอะไร วงกลม ถูกต้องค่ะ แท่งต่อไปเราก็จะวาดเป็นโมจิวานิลา salted egg flavor
นี่วันนี้ละไอ้ไข่เค็มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะง่ายๆน้ำเพชรใครกินเหรอคะ
แล้วเคยกินอยู่อร่อยมากเลยนะ ใช่อร่อยมากๆเลย
นั่นแหละ มาค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เริ่มค่ะ1 นาทีเหมือนเดิมนะทุกคน
จี
โมจิค่ะทุกคน เอาให้เหมือนเลยนะ นี่ คุณพ่อเริ่มวาดกลมๆ เอ๊ะ แต่พี่ว่ามันแปลกๆตรงที่ของน้ำเพชร เฮ้ยน้ำเพชรเขาวาดอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เหมือนแตกออกมาจากไข่เลยอะ
อืม
ตอนนี้นะคะ ก็เหลืออีกแค่35 วิทุกคนต้องเริ่มลงสีกันแล้วนะคะ เอาเร่งมือหน่อยค่ะ ตอนนี้นะ เริ่มลงสีแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ใครจะได้กินอ่ะวิเหลืออีก18 วิค่ะทุกคน เร่งมือเลยค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลา เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปแล้ว1 นาทีนะคะ ครั้งที่แล้วมีคนระบายสีก็ไม่เสร็จนะคะ ครั้งนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเพชรเสร็จเหรอ นั้น skill เขาเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคน นั่นน่ะมีแอบมองกันด้วย ไอติมโมจิของเราเป็นแบบนี้
นี่ลาใช่
ใช่ 3 2 1 ไปค่ะ หุย ทั้งสองคนนี่คือแบบ
สูสี
สี
บอกมันสูสีใช่ นี่ทุกคน
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเหมือน
เฮ้ย เฮ้ยลงสีเหมือนเลยทุกคน
เหมือนแน่
แต่รูปทรงก็อาจจะยังไม่ใช่นะคะทุกคน
อ้าว
อุ้ยฝั่งนี้นะเพชรเขามีเปลือกไข่ด้วยค่ะทุกคน
โอ้โห
เขามีเปลือกไข่มี อุ้ยพี่หนักใจอ่ะ
พ่อก็เหมือนนะ
หนูเหมือน
งั้นเราขอตัวช่วยค่ะ
คุณยาย
เป็นไงคะ คิดว่าของใครเหมือนคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ของน้ำเพชรมีเปลือกไข่
อ๋อ เพราะน้ำเพชรมันมีเปลือกไข่นั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น แท่นี้ก็เป็นของน้ำเพชรอีกค่ะ
พ่ออุตส่าห์เขียนว่าโมจิไข่เค็ม โอ้โห
นี่ไงโมจิไข่เกล
ใช่ใช่อุตส่าห์เขียนโน้ตไว้เนี่ย
นี่โมจิโอ้ นายของน้ำเพชรเขามีเปลือกไข่ค่ะ
โอ้ สงสัย
ไม่น้องเพชรจำได้ไงเพราะว่าเขาต้องมีเปลือกไข่
อ๋อ
อืมของน้ำเพชรเหมือนนะเนี่ย
แกเลย
อืม
แกะเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้
ของน้องเพชรมีเปลือกไข่
ใช
อ๋อพ่อไม่มีนี่เอง
่ อุ้ย
อ่ะกินไหมกินไหม
อุ้ยทุกคนดูดิ ลูกมันใหญ่มากๆเลย
ไม่มีแมลง
อ่ะลองกัดเลยค่ะ ลองกัดเลย เหมือนไหม
อือหือไข่เค็มแท
โอ้นี่ไง นี่ไงไข่เค็ม
้ อืม
โอ้โห แท่งสุดท้ายของเรานะคะ เป็นโอวัลตินไวมอล พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ นี่ค่ะน้ำเพชร เฮ้ย รูปทรงเขาเหมือนไอ้นี่เลยอะอันแรกอะอะไรนะเกฟฟุตอะ เริ่มลงสีแล้วมี
อืม
เฮ้ย พี่เอบอกเลยว่าค่อนข้างเหมือน
อื
ได้กิน
รอบนี้พ่อต้องชนะแน่ๆ
ได้กินแน่นอนน้ำเพชรก็ลงสีแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนเฮ้ยน้ำเพชรเขามี texture ด้วยอะทุกคน อุ้ยแต่สีนี่คือเหมือนเลยนะทุกคน พ่อเขายังไม่ได้ลงสีไม้เลยนะเพชร แย่แล้วเฮ้ยแต่ของน้ำเพชรเสร็จแล้วค่ะทุกคนหมดเวลา และนี่นะคะคือไอติมโอวัลตินไวท์มอลล์เปิดพร้อมกัน1 2 3คะแนนโอ้โห จะบอกว่าความเหมือนอะคือคุณพ่อได้แต่ว่าคุณพ่อไม่ได้ระบายสีไม้ค่ะทุกคนแต่คือของน้ำเพชรอะระบายสีเสร็จแต่ไม่เหมือนนะทุกคน แต่คืออันนี้คือเหมือนกว่าแต่ว่าไม่ได้ลงสีไม้อะ
นี่เหมือนกว่าเห็นไหม ของพ่อมี top cheese ด้วยเห็นเปล่า
แต่หนูว่ามันมีข้าวสาร
มีข้าวสารด้วย
เนี่ยทุกคนมาดูมันมีตรงเนี้ย
นี่ ขอตัวช่วยค่ะ เขาเหมือนแต่ว่าเขาไม่ได้ระบายสีไม้แต่อีกคนนึงคือ
แต่ว่าอันเนี้ยมีข้าวสาร
มันเหมือน
นี่เห็นไหม
เนาะ
ดูหน่อย
เนี่ยเห็นไหมมีช็อกโกแลตด้วย
นี่ไง
แล้วก็มีอ่ะตรงเนี้ย
แต่สีน้องไม่เหมือนไงเพราะฉะนั้นแท่งนี้ก็ตกเป็นของคุณบ้าเย้ นี่ค่ะอุ้ยนี่ทุกคน
ปึ๊บนี่ โอ้เหมือนไหมเหมือนไหมื
เหม อนเลยแต่แค่ไม่ได้ลงสีไม้
แน่เห็นไหม จะเราก็
ได้กินแล้ว
งาว เหรอมีลายเหมือนกันเลย
ข้างใน มีลายเหมือนกันด้วยโอ้โหตั้งแต่มีคนแอบมองด้วยนะคะเมื่อกี้